และช่วงเวลาต่อไปนี้เรากำลังเข้าสู่ในยุค Metaverse นะคะ ดังนั้นการที่จะทำธุรกิจต่างๆ ก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามยุคไปตามสมัยด้วย คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ จัดงาน Chula Masterverse 2022 นะคะ เป็นการรวบรวมระดับปรมาจารย์ หรือที่เราเรียกกันว่า master ในแวดวงธุรกิจต่างๆ เลย เพื่อที่จะมาให้ความรู้ในงานเสวนานี้ไปดูกันเลยค่ะ
คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จัดเสวนาธุรกิจ Chula Masterverse 2022 รวมขุนพลปรมาจารย์ระดับมาสเตอร์หลากแขนงทั้งไทยและเทศ แนะแนวคิดและกลยุทธ์สู่โลกธุรกิจยุคเมตาเวิร์สจากการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดของเทคโนโลยีและสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงสุดพลิกผันจากโรคระบาดโควิด-19 ค่ะ
คำว่า Metaverse เนี่ยนะครับนะ Meta ที่เราบอกว่าแปลว่าความยิ่งใหญ่ Verse คือ Universe นะที่แปลกันว่าจักรวาลนฤมิตเนี่ยแท้จริงแล้วคือจักรวาลนี้ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่มากพอที่เราจะไปทำอะไรก็ได้ นะครับในโลกของความเป็นจริงผมทำอะไรไม่ได้ครับผมยืนอยู่ตรงนี้แต่ใจผมไปอยู่ตรงไหนก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับจะมีคนรุ่นใหม่นะครับที่ชื่นชมนะครับชื่นชอบเทคโนโลยีเขาสามารถพาเอาใจนะครับนะเรื่องของจิตวิญญาณเนี่ยไปทำธุรกรรมตรงไหนหรือไปอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นการปรับตัวของสถาบันการศึกษา เราก็เลยอยากจะบอกว่าจักรวาลที่คุณพูดและทำอะไรก็ได้ ขอให้เป็นจักรวาลเรื่องของการเรียนรู้ นี่คือที่มาของว่า Masterverse นะครับที่บอกว่าเป็นจักรวาลแห่งนักคิด จักรวาลของกูรู เพราะฉะนั้นเนี่ยครับหน้าที่ของคณะบัญชีจุฬาก็เลยอยากจะส่งเสริมให้ทุกท่านเนี่ยนะครับไปหาความรู้ได้ในจักรวาลทั้งหมดเลยครับนะร่างกายเราอยู่ที่บ้านแต่ใจเราไปถึงต่างประเทศเราไปที่ไหนก็ได้ครับและนี่คือจุดเริ่มของการเรียนการศึกษารูปแบบโฉมใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น และนี่คือการปรับตัวและก็การก้าวล้ำนะครับในเรื่องของการศึกษาในประเทศไทยครับ
คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกำลังจะสร้าง Masters in the Universe เพื่อการอยู่รอดได้ร่วมเรียนรู้หาแนวทางกับเหล่าปรมาจารย์กูรูกว่า 20 ท่านที่เป็น Masters ในแต่ละศาสตร์สาขาที่ร่วมเปิดมุมมองธุรกิจในทุกมิติ ทั้งการบริหารจัดการ การตลาด การเงิน การบัญชี และเทคโนโลยีค่ะ